สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แสดงว่าเพื่อนๆกำลังมีปัญหาอยู่ใช่ไหมคะ คือไม่สามารถติดตามเพื่อนได้ใน TikTok และมีการแจ้งเตือนว่าคุณติดตามเร็วเกินไป วันนี้นะคะ คุณจิราชาแนลค่ะ จะมาบอกวิธีแก้ปัญหาให้ เชิญติดตามได้เลยค่ะ
ก่อนที่จะไปชมเกร็ดความรู้ดีๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆ เปิดตรงกล่องขาเข้าค่ะ จากนั้นนะคะ มีเพื่อนติดตามเราเยอะนะคะ เราก็อยากติดตามกลับค่ะ ปรากฏว่าพอเราติดตามกลับแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่สามารถเพิ่มได้นะคะ คุณติดตามเร็วเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ วิธีการแก้ปัญหาก็คือง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆ กดขีด 3 ขีดตรงนี้นะคะ แล้ว TikTok ก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เราค่ะ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างก่อนนะคะ เราก็จะเจอกับคำว่ารายงานปัญหาค่ะ เราก็กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกับหน้านี้ค่ะ ให้กดคำว่าติดตามเร็วเกินไป จากนั้นค่ะ TikTok ก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรานะคะ ซึ่งในข้อความนะคะก็จะเขียนว่าคุณอาจได้รับข้อความนี้หากคุณติดตามบัญชีเร็วเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้บัญชีของคุณถูกปิดใช้งานชั่วคราวระยะหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราอ่านตรงนี้เสร็จนะคะ ปัญหาของคุณได้รับการแก้ไขหรือยัง ให้เรากดคำว่าไม่ค่ะ ปัญหานี้นะคะอาจจะเกิดจากการที่เราติดตามเพื่อนเร็วเกินไปแล้วก็ถี่เกินไปนะคะทำให้ TikTok นะคะ ปิดการติดตามของเรานะคะ ชั่วระยะเวลาหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เมื่อเรากดตรงคำว่าไม่นะคะ TikTok ก็จะขึ้นหน้านี้ให้เราค่ะ ส่งข้อเสนอแนะของคุณแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรารอประมาณ 1 วันนะคะ แล้วเราก็จะสามารถติดตามเพื่อนกลับได้อีกเช่นเคยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุญจิราชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ